สวัสดีค่ะ อันนี้สวนกระท่อมน้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ พอดีเขาเจอหนอนม้วนใบ กำลังฟื้นค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ฉีด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ น้ำมูลไส้เดือน <coughs> เห็นไหมคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อันโน้นยังไม่ทันแห้งดี เห็นไหมคะ ก็พามาดู จะมี <laughs> หมามาวิ่งเห็นไหม <coughs> เนี่ยค่ะ เขากำลังเขียวค่ะ ให้น้ำอยู่ ตอนนี้ให้น้ำอยู่ฝั่งโน้นเส้นโน้น เริ่มเขียวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นบ่อ เมื่อปีที่แล้วหว่านข้าว แต่ตอนแต่เอาออกยากค่ะ ต้องเกี่ยวเอง รถเขาลงไม่ได้ ก็เลยพามาดู จะประมาณนี้ค่ะ น้ำเริ่มน้อย ก็มาให้ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ